เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ 1 สิงหา 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วติวกันต่อในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหลือ 1 วันเท่านั้นเราก็จะได้ทราบผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะเข้ามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปัง และที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะ วันนี้เป็นคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายค่ะทุกคน เป็นการเก็บตกชุดตัวเลขที่ยังหลงเหลือแอดมินนำมาฝากใน EP นี้เลย รวมไปถึงมีข้อมูลเก่าเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มติวกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของหนุ่มตาคลีหนุ่มตาคลีให้มางวดนี้ 1 สิงหาคม 579 6 ประตูค่ะทุกคนส่วนชุดรองก็คือเลข 498 594 แล้วก็ 983 นั่นเองนะคะ ชุดเบิ้ลก็คือตามภาพนี้เลยมาลุ้นกันในงวดนี้ 1 สิงหาคมว่าชุดตัวเลขของหนุ่มตาคลีจะเข้าไหมนะคะ ซึ่งชุดตัวเลขของเขาให้วิ่งบนฟ้าที่เลข 9 นั่นเองนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดหนุ่มแอดหนุ่มให้มาในงวดนี้ 1 สิงหาคมเด่นไปที่เลข 4 ค่ะ จับคู่จะมีเลข 41 48 18 3 ตัวหางเดียวงวดนี้ของแอดหนุ่มนั่นก็คือเลข 148 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดหนุ่มจะมาไหมเด่นไปที่เลข 4 ถือว่างวดนี้ชุดตัวเลขของเขาก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากนั้นมาต่อเนื่องกันกับใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดลูกชินราชนั่นเองให้มา 1 สิงหาคม เด่นไปที่เลข 6 นะทุกคน 3 ตัวหางเดียวเน้นๆไปที่เลข 436 ค่ะ 2 ตัวตัดเล่นของเขาจะมีเลข 64 43 แล้วก็เลข 63 นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดลูกชินราชจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ และทีนี้เรามาต่อเนื่องกันกับใบนี้ค่ะทุกคนมีคนรอคอยชุดตัวเลขของแอดเอ้ยล่ะหรือว่าเลขย่าสีปทุมมาในรูปแบบการเขียนนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้ 1 สิงหาคมนะคะ ชุดเขียนของเขา 327 387 397 2 ตัวบนฟ้าแอดเอ้ยล่ะให้มาจะมี 27 87 97 และ 17 ซึ่งก็ตรงกันเลยกับที่เขาให้ก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าให้เน้น 2 ตัวบนฟ้าก็มีเลข 87 ด้วย ส่วน 2 ตัวลงล่างเขาให้ตัวเดียว 39 เช่นเดียวกันค่ะ และในงวดนี้ 2 ตัวลงล่างของเขานะคะจะมี 39 กับ 49 ใบนี้เป็นใบช่วงโค้งสุดท้ายนะทุกคนแอดเอ้ยล่ะย่าสีปทุมมาตัวหนังสือที่เป็นเอาปากกาเขียนนะคะ 2 ตัวลงล่าง 39 กับ 49 ส่วนชุด 3 ตัว และ 2 ตัวบนฟ้าก็คือตามภาพนี้เลยมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหมในงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยนะคะ และทีนี้มาดูกันกับชุดนี้ค่ะทุกคน 2 ตัวบนฟ้าของแอดนิติจัดไป เป็นการจับคู่ชุดตัวเลขให้นั่นเองนะคะจะมีเลข 57 58 67 68 77 แล้วก็เลข 78 นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลข 2 ตัวบนฟ้า การจับคู่ตัวเลขของแอดนิติจัดไปจะมาไหมนะคะ และทีนี้มาต่อเนื่องกันกับใบนี้ไม่มีนามไม่มีฉายาแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้ 1 สิงหาคมค่ะเม็ดเดียว ตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลข 47 นั่นเองนะคะต่อมาตัวรองฝั่งซ้ายมือเลยค่ะ จะมีเลข 42 43 และ 46 3 ตัวจะมี 472 กับเลข 637 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ ทุกคนแอดมินจะมานำมาฝากค่ะ และทีนี้เรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้เสือตกถังสาย1ค่ะทุกคน 1 สิงหาคมให้มาเด่นไปที่เลข 9 กับเลข 4 นั่นเอง 3 ตัวและ 2 ตัวก็คือตามภาพนี้เลยขออนุญาตไม่อ่านชุดตัวเลขเนื่องจากว่ามีหลายหางค่ะทุกคน แต่ว่าแอดมินก็นำมาฝากเพราะว่ามีคนถามหาชุดตัวเลขของเสือตกถังเช่นเดียวกันค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเข้า 3 ตัวหรือว่า 2 ตัวไหมนะคะ และสำหรับใบนี้เน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะ ทุกคนชุดตัวเลขก็เริ่มหมดเรียบร้อยแล้วนะใบนี้เป็นเลขของแอดแสงเดือนค่ะนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะ ชุดเต็มฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นชุดเน้นชุดตัดของเขา2ตัวลงล่างเน้นๆของแอดแสงเดือนงวดนี้จะมีเลข 79 59 39 และเลข 02 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงชุดตัวเลขของแอดแสงเดือนจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ จากนั้นมาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนฝันเป็นจริงเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ1 สิงหาคมให้มาค่ะ2ตัวจะมีเลข 95 93 97 เลขหน้ามาของเขาก็คือเลข 95 กับเลข 93 นั่นเองที่เขาพิมพ์ให้นะทุกคนมาลุ้นกันว่าฝันเป็นจริงจะเข้าไหม1 สิงหาคมนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนเลขไอ้ไข่ให้โชค 1 สิงหาคมนะคะ ให้มาเลข 2 ตัวค่ะจะมีเลข 82 85 และเลข 89 นั่นเองนะคะทุกคนอีกครั้งนะคะ 82 85 และ 89 เป็นเลขไอ้ไข่ให้โชคค่ะทุกคนมาลุ้นกันซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของเขาให้มาเพียง 3 หางเท่านั้น เด่นไปที่เลข 8 นะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะ และจากนั้นนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงสำหรับชุดนี้นะคะทุกคนเลขซองขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลน้องเบลนะคะทุกคนสำหรับ 1 สิงหาคมค่ะ 3 ตัวหางเดียวเลย นั่นก็คือเลข 782 2 ตัวตัดเล่นจะมี 78 72 82 นะคะ2ตัวลงล่างเขาให้มา 2 หางเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือเลข 92 กับเลข 82 นะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดนี้จะเข้าไหมนะคะ รวมไปถึงใบนี้ค่ะทุกคนนำมาฝากกันอีกทีนึง 1 สิงหาคมให้มา 3 หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 61 69 และเลข 79 นั่นเองนะคะทุกคน 61 69 และ 79 เรามาลุ้นไปด้วยกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะแอดใต้ฟ้าเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะทุกคน 16 กรกฎาคมก็เข้า 26 อยู่ค่ะ และสำหรับงวดใหม่ชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าให้มา 1 สิงหาคมนะคะทุกคนจะมีเลข 82 83 87 27 และเลข 29 นั่นเองชุดเบิ้ล2หางจะมีเลข 22 กับเลข 88 นั่นเองงวดนี้แอดใต้ฟ้าจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังอีกนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนขอบคุณเจ้าของข้อมูลน้องเบลเช่นเดียวกันแอดมินนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ1 สิงหาคมค่ะทุกคน3ตัว368กับ789นะคะ2ตัวจะมี68 78และ89เลขพิเศษก็คือเลข79นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าเลขชุดนี้จะเข้าไหมนะทุกคนไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะทุกคนเป็นเลขของ SA ค่ะงวดที่แล้วก็มา24อยู่และสำหรับงวดนี้1 สิงหาคมแอดเอกให้มาชุดคัดชุดเน้น2ตัวลงล่างของเขานะคะจะมีเลข15 25 16 76และเลข79นั่นเองนะคะแต้ม3 6 7นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดเอกจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะเน้นย้ำกันลืมอีกทีนึงค่ะทุกคนกับชุดนี้เป็นเลขของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ1 สิงหาคมแอดหนุ่มสุพรรณให้มาเด่นไปที่เลข4กับเลข5ค่ะจับคู่ของเขา2ตัวจะมีเลข49 40 41 59 50และ51นะคะ3ตัวหางเดียวแอดหนุ่มสุพรรณให้มานั่นก็คือเลข549นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นกัน549 594ของแอดหนุ่มสุพรรณจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขสรุปค่ะทุกคนเน้นย้ำกันในช่วงโค้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ1 สิงหาคมกับเลขสรุปค่ะจะมีเลข27 28 14 31 12และ36นะทุกคนตัวรองก็คือ45ลงไว้วันที่29 กรกฎาคมนำมาเน้นย้ำกันอีกทีในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะและสำหรับใบนี้ค่ะทุกคนเลขดังงวดนี้นั่นเองเม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข93นั่นเองนะทุกคน9339มาลุ้นกันในงวด1 สิงหาคมนี้ขอให้เฮงขอให้ปังนะทุกคนเนื่องจากว่าหลายๆท่านก็อาจจะติดตามเลขนี้อยู่นะคะทุกคนขอให้มาค่ะและสำหรับชุดนี้นะคะเลขของแอดไอ1 สิงหาคมเลขสรุปแอดไองวดนี้นะคะจะมีเลข40 16 18วงเล็บก็คือเลข23นั่นเองนะทุกคนมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะพรุ่งนี้31 กรกฎาคมเราจะเจอกันกับคลิปเลขด่วนขบวนสุดท้ายมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องแห้งๆมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ